เปิดคฤหาสน์หรู ตุ้ย ธีรภัทร เตรียมพาพิงกี้ย้ายอยู่ คลิปล่าสุดเสียงพากย์ชัดเจนอยู่ด้วยกันแล้ว เปิดคฤหาสน์หรู ตุ้ย ธีรภัทร เตรียมพาพิงกี้ย้ายอยู่ แฟนคลับแห่เดาสินสอด จากกรณีข่าวลือสนั่นว่านางเอกตาคมยุค 90 กับพระเอกมาดเข้มยุค Y2K ซุ่มปลูกต้นรักและย้ายเข้าไปอยู่ร่วมกันอยู่ในบ้านเดียวกันอย่างเงียบๆ ซึ่งฝ่ายหญิงเป็นสาวตาคมที่เคยแต่งงานแต่ชีวิตคู่ล้มเหลวและเคยผ่านการหย่ามาแล้ว ส่วนฝ่ายชายก็หล่อเข้มสุภาพอ่อนโยน และเพิ่งหย่ากับภรรยาเก่ามาพักใหญ่ๆ ก่อนจะมาคบกับนางเอกตาคมคนนี้ ทั้งคู่คบกันมาปีหนึ่งแล้ว แต่คบกันแบบเงียบๆ จนหลายคนคิดว่าเป็นเพื่อนร่วมวงการ ถ้ารู้ชื่อแล้วทุกคนต้องร้องอ๋อแน่นอน ซึ่งจากคำใบ้ทำให้ชาวเผือกพุ่งเป้าไปที่ตุ้ย ธีรภัทรและพิงกี้สาวิกา อีกทั้งก่อนหน้านี้ยังมีการแชร์คลิปที่พิงกี้และตุ้ยนั่งร้องเพลงด้วยกัน ยิ่งตอกย้ำว่าข่าวลือดังกล่าวมีมูล ล่าสุดผู้ใช้ติ๊กต็อกรายหนึ่งได้แชร์คลิปวิดีโอที่ตุ้ยกำลังเล่นกับน้องหมา แต่ที่เป็นประเด็นเห็นจะเป็นเสียงคนพากย์ในคลิปที่ฟังแล้วคล้ายเสียงพิงกี้ แม้จะมีการตัดเสียงก็ตาม ท่ามกลางคอมเมนต์แซวจากชาวเน็ตที่เห็นเป็นเสียงเดียวกัน